วันนี้มา Openhouse ที่เกษตรศาสตร์ เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเผื่อเป็นช่องทางให้ใครที่อยากมาเรียนมหาลัย
ต้องมาเอา คิว อาร์ code ของตัวเองครับผมเพื่อที่จะสะสมนะครับผมสะสมหัวใจนะพี่หน่อยใช่ครับผม
สะสมประมาณกี่ดวงครับกี่ดวง
ห้าดวงครับผม
ห้าดวง
วันนี้นะครับผมทุกคนนะครับผมจำเป็นต้องสะสมหัวใจให้ครบถึงห้าดวงนะครับผมถึงจะมีสิทธิ์ได้โหลด ไปสู่อังกฤษที่เป็นชื่อของตนเองนะครับผม
ก็ จะเป็นบรรยากาศภายใน เกี่ยวกับนิทรรศการ
ให้มา เป็นแบบ เราเป็นปากกาแดงนะคะ
ก่อนที่จะมาทำเป็นฟันก็คือเป็นแก้วเลย มีสมบัติแบบเป็นแก้วปกติ หลดตกแต่งแล้วก็เกราะปกติเลย แล้วก็ถ้าเราจะเอามาทำเป็นฟัน เราก็ต้องผ่านกระบวนการร้อนที่เรียกว่า nucleation แล้วก็ neutralization แล้วก็ใส่สารก่อผลึกเกิดเป็นสีประมาณนี้ แต่อันนี้เป็นสีตามเฉดแบบตามเฉดฟันของเราเลยที่เราแล้วแต่ผลว่าแบบจะให้หมอปรับแต่งยังไงเป็นสีประมาณแบบ ประมาณนี้ เราก็ทำงานคู่กับทาง มหิดลด้วย ถ้า ถ้าเรามาที่นี่ก็จะได้ทำงานคู่กับทางมหิดลแล้วเราก็จะส่ง แล้วก็ทำงานส่งมาแล้วส่งมาให้ช่างหัตถกรรมเขาก่อฟันให้เป็นรูปแบบต่างๆ
อ่าตรงนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานอ่าเซรามิกประเภทหนึ่งเป็นการใช้งานผลิตตัว geopolymer มาเพื่อทดแทนการผลิตปูนซีเมนต์คือปูนซีเมนต์ในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีข้อเสียเกิดขึ้นอยู่ อย่างเช่น ในการที่เราผลิตออกมาเนี่ยต้องการตัวอยู่แค่การใช้ระเบิดอะไรพวกเนี้ยก็มีความร้อนที่สูงขึ้นเอ่อมีความร้อนสูงซึ่งส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนตอนนี้ครับตัว geopolymer เนี่ยเราแค่เอาสาร เอ่อที่เหลือใช้ในชีวิตประจำวันที่เข้าจากอุตสาหกรรมเนี่ยมาทำการผสมกับสารอัลคาไลน์ทำให้เกิดปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชัน ให้มันเอ่อ
ฮะทำก็คือประมาณว่าก็หยิบของให้หน่อยอะไรเงี้ยว่า พาให้ซื้อจานโต๊ะ กินข้าวหรือว่า จะเป็นไปรับแขก
งั้นแปลว่ามันก็หยิบของจากข้างหลังนี้ได้
ก็คือไม่อันนี้อันนี้จะเป็นเอ่อที่ไว้ที่ไว้คอมเนาะก็ แขนนะก็คือถือไว้
ซึ่งความแตกต่างของมันก็คือไมโครพลาสติกที่ทำที่เป็นชนิดเดียวกันเนี่ยมันจะเอามาขึ้นรูปและหลอมละลายง่ายกว่า ใช้เวลาในการเซ็ตตัวเร็วกว่า ส่วนอันนี้เนี่ยจะใช้เวลาในการเซ็ตตัวไม่ค่อยเสถียรก็ไม่ค่อยคงที่เนาะเพราะว่าคาดเดาไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันเป็นขยะไมโครพลาสติกที่ปะปนกัน มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมพวกเราทุกคนอ่ะถึงต้องแยกขยะ เพราะว่าคนที่จะเอาขยะไปรีไซเคิลต่ออ่ะเขาสามารถเอาไป process ได้ง่ายกว่านั่นเอง แล้วตัวพลังงานที่เอามาขับเคลื่อนเรือลำเนี้ยมันก็ทำอย่างที่น้องๆเห็นเนาะก็คือทำมาจากโซลาร์เซลล์เพราะว่าเราเอาพลังงานจากโซลาร์เซลล์ไปปั่นมอเตอร์เนาะใช่ไหมเพิร์
ใช่ครับแล้วเราใช้พลังงานอะไรครับ
เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไง
พลังงานแล้วทำไมเป็นพลังงานอะไร
อ๋อขอบคุณพลังงานสะอาดนั่นเอง
ต้องค่ะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นไมโครพลาสติกเนาะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันเบาอ่าเวลาเราเอาไปลอยน้ำลึกหรือน้ำตื้นอะไรเงี้ย ก็จะลอยได้ดี
ดีใช่
อ่ะถ้าน้ำตื้นเนี่ยปกติเราก็จะวางใกล้ชายฝั่งเนาะ เวลามีคลื่นซัดมาเนี่ยมันก็ช่วยให้ขยะเนี่ยเข้าได้ง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าสมมติเราวางที่น้ำลึกเนี่ย มันก็จะหยิบตรงนี้เพื่อเอาขยะออกเนาะ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้ช่วยทุ่นแรงเราเวลาเก็บขยะอันตรายเพราะว่าตัวเราก็ไม่ต้องลงไปเสี่ยงแบบเก็บเอง แล้วก็เราสามารถแบบใช้ตัวเรือเนี้ยวัดคุณภาพน้ำหรืออะไรต่างๆที่น้องอยากจะทำได้ นี่เขามากความสามารถ
ใช่ก็คือก็จะเป็นตัวอย่างของวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยจบไปไม่จำเป็นจะต้องทำสิ่งประดิษฐ์แบบนี้ก็ได้เพราะว่าวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมอ่ะเราสามารถจบไปทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายเป็นที่ต้องการของตลาดเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจก็เชิญชวนอยากให้ลองมาเรียนด้วยกันดูอืมถ้าเกิดว่าสงสงสัยตรงไหนก็ถามพวกพี่ได้นะพวกพี่ตอบได้
ถามได้หมดทุกเรื่องเลยรอบหนึ่งรอบสองเตรียมตัวยังไง
น้องถามว่าเรียนยากไหมคะ
มันขึ้นชื่อว่ามันเป็นคณะวิศวะเนาะมันก็ไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วแหละเราเรียนวิศวะเออ
นี่ก็จะเป็นพวกโดรน
ใช่
ตัวเนี้ยที่เราไปใช้แข่งมาเป็นตัวหกใบพัด ก็ หน้าที่ในการแข่งของมันคือการ search and rescue ก็ที่มาจากเนาะเป็นชมรมของซีมาร์จะมี fixed wing VTOL แล้วก็ multi-rotor เนาะ อันนี้คือที่พวกพี่ทำกันก็จะมีโดรนเป็นหลักจริงๆมันจะมีอีกสองสองแลบในภาคมันจะมีเป็นเอสตากับสตาร์เนี่ย อันนี้แต่ว่าแลบนี้จะทำโดรน
นี่ก็น่าจะเป็นเรือดำน้ำ
จริงนะสำหรับคนที่ตัวผมยอมรับนะว่าถ้าเป็นผมก็ ก็นะ
Openhouse ของคณะวิศวะเรียบร้อยแล้ว